สวัสดีครับ วันนี้ก็ มารีวิวกันนะครับ ตู้ sub สิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Active นะครับ หนึ่งใบแล้วก็ Passive หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ก็ เอาเบสนะครับ ลิงก์ออกมา เข้าอีกหนึ่งตู้นะครับ แล้วก็อีกอีก channel ก็จะเป็น <coughs> เสียงกลางนะครับ จะลอง มาฟังเสียงกันดูนะครับ ตัวนี้ ก็เพิ่งทำเสร็จเลยนะครับมา test ครับใบไม่ใหญ่ครับ มันจะลองฟังเสียงกันเลยนะครับ ก็ เปิดผ่านบลูทูธของโมดูลตัวนี้นะครับ จะลองฟังกันเลยนะครับ อันนี้เป็น sub สิบสอง นิ้วนะครับ ใช้โมดูลตัวเดียวนะครับ ขับ sub สองใบแล้วก็กลางแหลมหนึ่งใบนะครับตัวนี้
เส้นทางเพิ่นให้เฮาหยุดฮักไว้ส่ำนี้ โชคดีเด้อล่ะ เมื่อเจ้าตัดสินใจ อ้ายสิคิดว่าเป็นฝันร้ายเข้ามาแล้วมันต้องผ่านไปเพราะว่าหักมันไปบ่ได้สุดท้ายก็ต้อง
นี่ก็ระยะประมาณ
จ
เกือบ
บบุญที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อนแค่มาพบก็เสียเจ้า
ยี่สิบเมตรประมาณสิบห้าถึงสิบหกเมตรนะครับ แนะนำให้ใส่หูฟังด้วยนะครับในการ
ไป ต้องสละคำว่าตลอดไป
รับเสียงเบสนะครับ
อ้ายยอม ให้จำอ้ายในนามผู้มาส่งทางได้มาสู้เคียงข้างเพียงแค่ผ่านสิบอกคือต่อไปหลายกว่านั้น ให้เจ้าพอทางใหม่ หักเห็นสาเด้
เบสมาดีมากนะครับตัวนี้
อนาง มือนี้เบิดหน้าที่ของอายส่งทางอย่างใหม่ กับคนใหม่ ที่บ่เป็นอาย สวัสดีสาวๆสามพีบีด้วยนะครับ บ่เห็นกันดนเติบ ขึ้นฮอดขึ้นฮอด ผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากคุณพี่มนต์แคนแก่นคูนครับเป็นผลงานเพลงอ้ายมาส่องทางครับ บุญที่ร่วมกันมาแต่ศาสตร์ก่อน แค่มาพบกันเสียเจ้าไป ต้องสละคำว่าตลอดไป
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกลองชุดนะครับ เรามาฟังเสียงกลองนะครับ สาวกลอง ใช้งานง่ายนะครับชุดนี้ เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับ มีแค่บลูทูธ ก็ ให้พลังเสียงที่เกินตัวมากนะครับตอนนี้ ก็พบกันเร็วๆนี้ครับ ตัวสำเร็จ จะเสร็จภายในเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ